ด้วย
เสร็จไอ้ปลั๊ก โวน ปลั๊กโวนหาย กระแทกดิน
โอ้ย
ปลั๊กโวนหาย
ไม่เป็นไรไม่มีได้
ไม่มันมีปลั๊กจำ5โวลต์ 6โวลต์อยู่ไง
เดี๋ยวเรา ไปหาได้พี่
ตัวนี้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 
ลองดูสิว่ามัน servo มันเป็น
ตัวนี้
เอียงเปล่า
แม่งอัพไม่ขึ้นร้องเฮ้ยอยู่อะ
โซโวเน่า
เอาเขาไปเผา
อันนี้
บินอยู่ข้างหลังเรา
ถังน้ำมันแตกด้วยวะเนี่ย
ไม่รู้แต่ก็พอ
ไม่แตก
เข้านี่เลยเหรอ
โอ้เลยมาท้ายแล้วพี่อ้วนนะ
มันลอยรถผมมาดิ
งามเลยแหละกระจก ทะลุเลยอะ
ยังไงก็ไม่ลงหาตัวอยู่แล้ว
ดู up down เลยพี่เนี่ยตัวเนี้ย
นี่ไอ้ตัวเนี้ยมันมีปัญหาก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่จ้ะ
โยกติ๊กดูดิ จะทำงาน
ไม่รู้แต่มันไม่ขึ้นเมื่อกี้เนี่ย
อ้าว แต่ up เขาน้อยมากอะ
ไม่ ปกติมันก็บินอยู่แค่นั้นอยู่ แต่เมื่อกี้มันแวบแล้วมันไม่ขึ้นเลย
ฝุ่นกระจาย
โอเค300เครื่องด้วย
ก็บินเที่ยวสุดท้าย
แต่ไฟสุดท้าย
นี่แหละท้ายสุดของวัน
เซ็งเลยอะ
อาจจะต้อมซ่อมอ่ะ
โอ้ยพี่
ไม่ต้องแล้ว
พลาสติกปีกล่าง
พลาสติกปีกล่างโอเค
เครื่อง55
ติ๊กปีกล่าง
น้ำมันยังเหลือครึ่งถังนู่นอ่ะ
แต่คือไซส์46ใช่ไหมพี่
โอ้ มันเป็นอะไรวะ
นานๆอ่ะบอกแล้วนานๆบินทีก็เป็นอย่างนี้แหละ
มันนับไม่ขึ้นไง
อัพไม่ขึ้นหรือนิ้วล็อก
บ้า
<laughs> นิ้วล็อกเปล่า
บินมารอบไหนแล้วเราเมื่อกี้เนี่ย
เกิดอาการนิ้วล็อกเลยแบบปึ๊บเลย
บินไปก็บินดีๆอยู่บินสองรอบแล้วก็บินดีๆอยู่
วันศุกร์ก็ลวกไปลำหนึ่ง วันอาทิตย์ก็อีกลำหนึ่ง
เวลาสายที่มันมีปัญหาแบบมันใส่กลับไม่ได้
แต่ตอนที่สกรูอยู่ตรง
เปิดปุ๊บละเอียด
ตอนที่สกรูอยู่ข้างบนอ่ะมันมีอาการแปลกๆผมสกรูรอบหนึ่งก่อนที่จะมาเนี่ย มันมีอาการเหวี่ยง
อะไรพี่